สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม wpwebdd.com นะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอในช่วงของ website ขายของออนไลน์นะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เด็ดมากนะครับ website ขายของออนไลน์ ถามว่าทำไมจะต้องเป็น website ขายของออนไลน์นะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญของการขายของในสมัยเก่าก่อน และยังมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันก็คือทำเลที่ตั้งนะครับถ้าทำเลดีคนเดินเยอะวันละ 80,000 วันละแสนคนก็รวยได้นะครับ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทำเลมีความสำคัญยิ่งนั้น เนื่องจากการต้องการโอกาสในการนำเสนอสินค้าและบริการให้ผ่านสายตา มีคนเห็นเยอะนั่นเองนะครับสายตาของผู้คนให้ได้มากที่สุด อันจะเป็นการเพิ่มโอกาสของการขายสินค้าและบริการนั้น การผ่านสายตาที่การขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์นะครับ จะเข้ามาช่วยเราได้ โดยใช้ต้นทุนเขาเรียกว่าต่ำอย่างไม่น่าเชื่อมีหนำซ้ำบ่อยครั้งครับ ที่มันสามารถจะสร้างรายได้ ให้อย่างเป็นกอบเป็นกำดังนั้นเราจึงเห็นว่าปัจจุบันนี้มีผู้ขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆครับพอกับ ผู้ที่ซื้อสินค้า ที่บ่อยครั้งก็ไม่ได้คิดจะซื้อหรอกครับแต่ว่าเวลาท่องเว็บแล้วเห็นเกิดสะดุดตาเคยเป็นไหมครับ แล้วต้องการจะแวะเข้ามาเยี่ยมชม เห็นรูปอะไรสวยๆงามๆก็เลยตัดสินใจซื้อในท้ายที่สุดนั่นก็คือความสำคัญของการผ่านตา ลองดูรูปแบบนี้สิครับ ตอนแรกก็ไม่เคยคิดว่าจะซื้อพวก อะไรฮะอาหารทะเลเลยใช่ไหมครับแล้วก็ไม่คิดว่าอาหารทะเลเอ๊ะจะมีขายใน website แต่พอเห็นแบบนี้ อาจจะเกิดการรู้สึกหิวขึ้นมาแล้วก็สั่งซื้อได้ นะ website ขายของมีอุปสรรคที่สำคัญ คือทำอย่างไรให้เห็น ผ่านๆโดยผิวเผินก็จะดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ website แบบไหนครับที่ทำให้คนท่องเว็บ เห็นแบบต้องเหลียวหลังแล้วก็คลิกเข้าสู่ website กันล่ะครับ คำตอบแรกนั่นก็คือหน้าตาของ website นั่นเอง นะคนเราเมื่อเห็นอะไรสวยๆงามๆครับก็มักจะหยุดดูก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายที่เดินเที่ยวเล่นในห้างเคยไปไหมฮะ แล้วมองเห็นสาวๆก็ต้องเหลียวมอง หรือสาวๆเหล่านั้นเห็นหนุ่มๆหล่อๆก็ต้องชำเลืองนะครับ เดินห้างแล้วเคยมีสาวๆชำเลืองบ้างไหมฮะ หรือร้านค้าที่ตกแต่งได้ดี จะซื้อหรือไม่ซื้อครับแต่ขอให้เข้าเดินไปดูก่อน แหมหน้าตาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนตัดสินใจแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นฮะทำให้ผู้คนเข้าหาเสมอ ไอเรื่องนี้มันสำคัญจริงๆนะฮะ ไม่ว่าน่าจะเป็นหน้าตาของคนหรือว่าหน้าตาของ website นะ แม้บางร้านจะมีของดีราคาถูก แต่ website ไม่ดึงดูดเข้าไปหา โอ้โห แสดงว่าหน้าตาไม่ได้เรื่องเลยนะครับ หรือผู้คนก็ย่อมพากันไปยังร้าน website ที่ดูดีกว่า เห็นไหมฮะ เพราะนอกจากเรื่องความสวยงามและยังมีเรื่องของการเอาใจใส่มาเกี่ยวข้อง อาจจะนำไปสู่ความเชื่อถือที่จะตามมาในอนาคต เห็นไหมฮะ website ขายของออนไลน์ นอกจากนั้น ผู้ขายก็ยังจะมีการตอบสนองกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ข่าวคราวความเคลื่อนไหว กิจกรรมทาง website ทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากติดตาม website ในต่อไป แล้วก็อาจจะกระจายข่าวสารแบบปากต่อปากนะครับ แบบมีการแชร์เกิดขึ้น อาจจะเป็นผลดีต่อธุรกิจในระยะยาว และนี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ยากหรอกนะครับ ขอเพียงได้เริ่มเท่านั้น เห็นนะฮะ และถ้าจะเริ่มต้นรับทำ website ครับ เราก็รอดูแลท่านอยู่แล้วครับ ที่ wpwebdd.com รับทำ website นะฮะ website ขายของออนไลน์ ยังไงก็สำหรับบทความนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไงติดตามบทความดีๆต่อไปของ wpwebdd.com นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ